สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงค่ะ วันนี้นะคะแคทจะมาแนะนำรุ่น แอล สามสิบสอง เอส พี ค่ะ ค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะคะ รับรถฟรีดาวน์ค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแคทพาดูตัวรถกันเลยนะคะค่ะ นี่คือตัวรถ แอล สามสิบสอง เอส พี นะคะ ตอนนี้รับรถฟรีดาวน์ค่ะ จะมีอุปกรณ์นะคะ จะมีใบมีดผานโรตารี่นะคะ ที่จะพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะ รายปีนะคะจะตกอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม บาทค่ะ แล้วก็จะมีงวดย่อยนะคะ สองพันสิบเอ็ด เดือนในทุกๆปีนะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด เก้า เก้า แปด ค่ะ หรือว่า Facebook นะคะเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงค่ะ สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ วันนี้นะคะแคทก็ขอลาภายในคลิปนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย